ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อี พี ที่ สี่ นะครับของ Thought Experiment Simulator กับเกมที่นำเอาการทดลองทางความคิดนะครับมาอยู่ในรูปแบบที่ย่อยง่าย ทีนี้ครับเกมนี้ครับไม่ได้ให้เพียงแค่ความสนุกอย่างเดียวนะครับยังให้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับในเชิงของปรัชญาอีกด้วย ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับ สาม อี พี ไม่ว่าจะเป็น Trolley Problems นะครับ Buridan Ass แล้วก็ Brain in a Vat ทั้ง สาม อี พี ทั้ง สาม เกมนี้นะครับทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าการทดลองทางความคิดเนี่ยสำคัญชะไหนนะครับสำหรับการทดลองที่อาจจะผิดศีลธรรมหรือว่าทำไม่ได้ในโลกชีวิตจริง ทีนี้ครับวันนี้เราอยู่กับเรื่อง Sisyphus ครับผมเราเคยพูดกันไปแล้วนะครับกับ Sisyphus ในรายการพอดแคสต์ที่มีชื่อว่า Philosophy Unveiled นะครับซึ่งการที่เราพูดถึง Sisyphus เนี่ยเราก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนหนุ่มนะครับที่โดนสาปโดยเทพเจ้าให้มีหน้าที่ต้องเข็นหินขึ้นไปบนภูเขาและเมื่อถึงยอดแล้วเนี่ยหินก็จะกลิ้งตกลงมาแล้วเขาต้องเข็นขึ้นไปใหม่จากอีกด้านหนึ่งไม่จบไม่สิ้น มาดูกันนะครับว่าเกมเนี่ยเขาจะบอกหรืออธิบายอะไรเรา Sisyphus นะครับจากตำนานเทพเจ้ากรีกนะครับเป็นตัวแทนของการต่อสู้ของมนุษย์กับความไร้สาระไม่ใช่กับความไร้สาระที่ไร้สาระนะครับเพราะว่ามันโอ้โหมันก็ต้องเข็นไปเรื่อยๆนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะในปรัชญาแนวคิด existentialism นะครับหรือว่าอัตถิภาวะนิยมนะครับการที่ Sisyphus กลิ้งก้อนหินขึ้นเนินเขา ต้องเรียกได้ว่าเป็น symbolize หรือเป็นสัญลักษณ์ของความท้าทายที่แฝงอยู่ในชีวิตของมนุษย์นะครับและการแสวงหาความหมายเนี่ยแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นความพยายามมากๆเลยเนาะแต่มันไร้ประโยชน์ครับผมนะมันไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรเลยอืมน่าคิดเหมือนกันเนาะ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอกับใครบ้าง คนแรกครับอ่าโอเคคนนี้เราคุยคุยกันไปแล้วด้วยนะครับใน Philosophy Unveiled นะครับกับ Hegel ครับผมนักปรัชญาชาวเยอรมันครับผมที่พัฒนาแนวคิดทางปรัชญาที่เรียกได้ว่าโอ้ comprehensive มากครอบคลุมมากเลยนะครับซึ่งรู้จักกันในนามของอุดมคติสมบูรณ์ absolute idealism เขาเน้นวิธีการโต้แย้งเชิงวิพากษ์นะครับหรือ dialectical method นี่แหละโดยเสนอว่าปรัชญ์เรียกว่าเอ่อประวัติศาสตร์และความเป็นจริงเนี่ยพัฒนาผ่านกระบวนการของการขัดแย้งและก็การแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งนำไปสู่การวิวัฒนาการของแนวคิดต่างๆงานของ Hegel นะครับก็จะเรียกว่ามีตั้งแต่ธรรมชาติของเสรีภาพจิตสำนึกและก็รัฐต่างๆทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น profound influence หรือว่า เรียกว่ามีผลกระทบแล้วกันเนาะกับปรัชญาตะวันตกเป็นอย่างมาก มาดูกันว่าเขาพูดอะไรกัน Hegel เนี่ยบอกว่าเฮ้ยพวกคุณเคยครุ่นคิดหรือเคยคิดเกี่ยวกับตำนานของซิซิฟัสไหมชายคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้ต้องกลิ้งก้อนหินเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ดูมันกลิ้งกลับลงมาเมื่อถึงจุดสูงสุด อ่ะต่อไปครับ Hypatia ครับผม Hypatia นักปรัชญานีโอพลาโทนิสต์นะครับเรียกว่าโอ้คนนี้ก็เก่านะจากจักรวรรดิโรมันตะวันออกนะครับเขาสอนคณิตศาสตร์สอนดาราศาสตร์แล้วก็ปรัชญาเธอสนับสนุนว่าแนวคิดนีโอพลาโทนิสต์เนี่ยครับสนับสนุนเป็นอย่างมากแล้วก็เน้นว่าการแสวงหาความเป็นเลิศทั้งปัญญาแล้วก็ศีลธรรมเนี่ยนีโอพลาโทนิสต์นะครับก็เป็นแนวคิดที่พูดถึงการหาความรู้นะครับรวมถึงแนวคิดเรื่องของความจริงสูงสุดหนึ่งเดียวเหนือโลกทางกายภาพเหนือ physical ต่างๆแต่ว่าเป็นทางสมองทางปัญญามากกว่าเธอได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเรียนรู้และคุณธรรม virtue นะครับเขาบอกว่าอะไรเออโอ้ยเขาบอกว่าใช่แล้วมันเป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมนุษย์แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดและเป็นการแสวงหาความหมายท่ามกลางความว่างเปล่าหรือว่า ความที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับอ่ะคนสุดท้ายเรารู้จักกันดีแล้วก็เคยคุยกันไปแล้วด้วยนะครับกับ Socrates ครับนักปรัชญาชาวกรีกนะครับผู้ที่เป็นรากฐานสำคัญเป็นเรียกว่า foundation เลยนะครับของปรัชญาตะวันตกแล้วก็เขาเก่งมากในเรื่องของการตั้งคำถามนะครับเรียกได้ว่าชีวิตที่ไม่ได้ไตร่ตรองเนี่ยก็ไม่คุ้มค่ากับการมีชีวิตอยู่โอ้โหคมจริงๆ Socrates บอกว่าอะไรครับผม Socrates บอกว่าและคุณจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้สะท้อนถึงเรียกว่าวิธีการใช้ชีวิตของเราอย่างไรบ้างเพราะสำหรับผมเนี่ยมันดูเหมือนการใช้ชีวิตที่ไร้จุดหมายนะครับไม่มีโหไม่มีเป้าหมายเลยมองแล้วเป็นการลงโทษเป็นการลงโทษมากกว่าการเรียนรู้ซะด้วยซ้ำ Hegel ก็บอกว่าเออแต่มันก็มีความสวยงามอยู่นะในความลำบากหรือในการที่เราจะต้องพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของซิซิฟัสเนี่ยมันก็คือจุดประสงค์ของเขาเนี่ยแหละการต้องผ่านเอาชนะ การเข็นหินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันก็คือคุณค่าของเขานั่นเอง Hypatia ก็บอกโอ้ยแต่ฉันขอเถียงนะฉันขอแบบเออขอแบบโต้แย้งนิดนึงนะความรู้และการแสวงหาปัญญาที่มีความหมายมันมีอยู่นะเออแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งนี้แน่ๆความท้าทายของซิซิฟัสเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการแสวงหาความจริงอย่างไม่ลดละโอ้เพราะเขาต้องเข็นขึ้นไป กลิ้งลงมาใหม่เข็นขึ้นมาใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ว่ามันจะยากก็ตาม Socrates นะครับก็บอกว่าแต่ลองพิจารณาสิ่งนี้ดูครับการรู้ถึงการต่อสู้ของเราเนี่ยไม่ได้นำให้เราเข้าใกล้คุณธรรมเลยแม้แต่นิดเดียวแน่นอนครับเพราะคุณธรรมเนี่ยหรือ virtue นะครับเป็นสิ่งที่ Socrates เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าเน้นย้ำละกันการท้าทายเนี่ยไม่ใช่ต้ก้อนหินนะครับหรือสิ่งที่เป็น challenge สำคัญเนี่ยไม่ใช่ก้อนหินแต่เป็นการเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องผลักดันมันต่างหากฟังดูเหมือนวิ่งมาราธอนเลยไหม ว่าจริงๆแล้วความท้าทายคงไม่ใช่การที่เราจะวิ่งได้ไกลไหมนะแต่มันอยู่ที่ใจนะครับ ซึ่ง Hegel ครับก็ได้บอกว่าโอ้แน่นอนที่สุดครับ Socrates และด้วยวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้นะครับเราจะทำให้จะทำให้เราเข้าใจในตัวเองแล้วก็เข้าใจโลกด้วยสะท้อนถึงการเรียกว่าเป็น concept ของการที่เป็นมนุษย์มากกว่ามนุษย์หรือว่าการเป็นสิ่งที่เรามากกว่าเป็นอยู่แล้วกัน ซึ่ง Hypatia ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มีค่าคือการเดินทางไม่ใช่ปลายทางโอ้การเรียนรู้และการเติบโตแม้ว่าจะดูเหมือนไร้สาระหรือสิ้นหวังก็ตามแต่ว่ามันมีความสำคัญอยู่ดี Socrates ก็บอกว่าแล้วเราต้องยอมรับสิ่งที่เป็นชะตากรรมของเราที่จะต้องผลักดันตลอดโดยไม่ต้องคำนึงถึงการพักผ่อนเลยหรือไง ไม่มีทางออกจากวงจรนี้เลยเหรอมันจะต้องวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยไง Hegel ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการหลบหนีนะครับแต่มันเป็นการยอมรับสภาพของเราการผลักดันแต่ละครั้งแสดงถึงความปรารถนาโดยธรรมชาติของมนุษย์ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดหรือ limitation ของตัวเองนั่นเอง Hypatia ก็บอกว่าและผ่านการหลุดพ้นเนี่ยหรือว่าไอการที่จะต้อง transcendence นะครับเรามักพบกับการปลดปล่อยไม่ใช่จากการต่อสู้แต่เป็นจากเรียกว่าภายในแล้วกันการเรียนรู้และการเติบโตของตัวเรานะครับแม้จะรู้ว่าก้อนหินเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่ตีนผาใหม่เนี่ยนั่นก็คือชัยชนะที่แท้จริงของเราเออใช่เหรอ <laughs> ต้องเขียนใหม่นี่เป็นชัยชนะหรือเปล่านะ Socrates นะครับก็บอกว่าชัยชนะท่ามกลางความไร้สาระงั้นเหรอ มันพูดถึงความยืดหยุ่นของจิตวิญญาณของมนุษย์เป็นหลักฐานของความสามารถของเราในความหวังและความมุ่งมั่นอืมจริงเขาก็ตั้งคำถามได้ถูกต้องนะครับว่า จริงๆมันเป็นชัยชนะหรือเปล่านะครับ Hypatia ก็บอกว่าใช่และในช่วงเวลาของการต่อสู้นั้นนะเราจะมีชีวิตชีวามากที่สุดมีส่วนร่วมกับแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเราอย่างเต็มที่โอ้ Hypatia นี่ก็เป็น Neoplatonist จริงๆนะส่วน Hegel ก็บอกว่าการมีส่วนร่วมนี้นะครับการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับคือการสร้างแก่นแท้ของความจริง เป็นการเล่าเรื่องที่ต่อเนื่องของการเติบโตของปัจเจกบุคคลนะครับ individual และก็เป็นเรียกว่าชุมชนและการ collective growth นะครับเติบโตไปด้วยกัน Socrates ก็บอกว่าดูเหมือนว่า Sisyphus เนี่ยในการต่อสู้อันเป็นนิรันดร์ของเขานะครับ eternal เนี่ยสอนให้เราเห็นคุณค่าของความอดทนความสง่าในการต่อสู้และความงดงามของ human condition เลยคงจะไม่น่าจะเป็นหมายถึงความเหนื่อยยากอะเนาะ ส่วน Hypatia เนี่ยก็บอกว่าบทเรียนที่สวยงามจริงๆเนี่ยไม่ใช่น้ำหนักของก้อนหินแต่เป็นพลังแห่งจิตวิญญาณของเราที่ทนต่อมันนั่นเองที่กำหนดตัวตนและก็ความเป็นตัวเราจริงมากเลยนะครับถ้าพูดแบบนี้นี่ก็ นึกถึงโอ้โหการวิ่งมาราธอนจริงๆนะครับ เราอาจจะซ้อมไม่ต้องถึงก็ได้เนาะที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่สภาพจิตใจเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูเกมกันครับว่าเป็นยังไง
Ah,
โอ เคครับ
you find yourself at the foot of a hill,
สำหรับวันนี้ครับ เราอยู่ที่ตีนผานะครับ
ready to take on an endless challenge.
กำลังจะ เริ่มต้น challenge ที่ ไม่มีวันจบ
Move forward, and let's see how you face the slope of existential conundrum.
ไม่มี วันสิ้น มาดูกันว่าเราจะเรียกว่าทำยังไงหรือว่ารับมือกับ
Okay, if you've played the demo before,
การที่มัน เป็นภูผาเอียงยังไงนะครับ
you might notice something's different here.
เออแต่มันอาจจะมีอะไรแตกต่างกันนะครับอ่ะเริ่มแล้วเหรอ อ่ะเริ่มแล้วนะครับมีเท้าอยู่นะครับน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เรากดได้ นะครับ
Sisyphus sets off, each click a step towards the relentless peak that awaits.
อ่าซิ ซิฟิสไปแล้ว ครับ ทุกครั้ง ที่กดเนี่ยมันก็จะเป็นการ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ
With every footprint you find, he climbs, bound by fate to push his Burden upward.
เนาะอ๋อ แสดง ว่า อ่ะเราต้องกดนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆถึงแล้วก็กลิ้งลงมาใหม่ตาม ตำนานเลยนะครับแล้วก็อ่ะปลดล็อก achievement ครับ over again หรือว่าซ้ำอีกครั้งหนึ่งทีนี้ระหว่างนี้ผมอาจจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับคือซิซิฟิสเนี่ยเขาเป็น
This, a new hat for Sisyphus.
กษัตริย์ในตำนานกรีกโบราณนะครับ
Here's hoping a little novelty goes a long way in this eternal repetition.
ที่ขึ้นชื่อเลยนะ ครับเรื่องความเจ้าเล่ห์ และก็การหลอกลวงครับผมเขาถูกกล่าวหาว่าได้หลอกลวงเรียกว่าโกงความตายแล้วกันนะครับไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะโอ้แต่ถึงสองครั้งครั้งแรกนะครับเขาถูกจับอ๋ออยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ครั้งแรกนะครับเขาถูกจับโดยเทพเจ้าแห่งความตายนะครับหรือว่าทาทานอสทาทา ทานาทอสเออทานาทอสนะครับและครั้งต่อมาเนี่ยก็เรียกว่าเขาไปหลอกนะครับเพอร์เซโฟนีนะครับให้ปล่อยเขาออกจากโลกแห่ง โลกใต้ดินนะโลกแห่งความตายหรือว่านรกนั่นเอง การกระทำของเขานะครับแม้จะฉลาดก็จริงนะครับแต่ว่าถูกมองว่าเป็นการเรียกว่าท้าทายต่อธรรมชาติแล้วก็เทพเจ้าทำให้เทพเจ้าเนี่ยไม่พอใจ แล้วก็ลงโทษของซิซิฟัสการลงโทษของเขานะครับก็คือการให้เขาเนี่ยต้องดันก้อนหินก้อนนี้นะครับกลมๆนะ ครับ
Sisyphus has switched up his headgear again as he resets his climb.
ขึ้น เขาไปตลอดกาล พอมันตกลงมาเนี่ย เขาก็ต้อง
Who knew that fashion had an ancient punishment a bit more interesting?
ขึ้นไปใหม่เข็นขึ้นไป ใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันจบ นะครับที่สุดก็คงจะเป็นความทรมานนะครับงานที่ไม่เคยเสร็จนี่นะครับเป้าหมายเป็นเป้าหมายที่ไม่มีวันจบจริงๆเมื่อกี้ผมเห็นมีเอ้ยตรงนี้กด ได้ด้วย
Hey, you knocked off his hat!
อ่ะเขาบอกว่าเอ้ยทำไมไป
Poor Sisyphus. As if his task wasn't hard enough already.
ผลักของที่อยู่บนหัวเขา
Now,
ตก
because of your click, he's got to face that uphill battle bareheaded.
โอ้ยเขาต้อง ผลักหินขึ้น
Watch where you're clicking next time.
ไปโดยหัวโล้นเลย กดดีๆหน่อยครั้งหน้าอ่าเขาก็บอกนะครับว่าอาจจะเป็นกิมมิคแหละผมว่า คุณผู้ชมคิดว่าเกมนี้จะไปจบที่ตรงไหนครับเราจะต้อง เข็นหินไปอีกสักกี่ครั้ง ถึงจะปลดล็อก achievement ทั้งสามอันนะครับ อ่ะถือว่าเรามาลองดูกันก่อนสำหรับใครนะครับที่เรียกได้ว่าเคยเห็น Sisyphus หรือเคยได้ยินมาก่อนแล้วนะครับก็คงจะรู้ว่า
As the boulder rolls back to the base,
เป็นตำนานที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะ ว่า
Sisyphus watches his fleeting progress vanish,
ความคิดนี้นะครับมันก็
destined to begin over.
เคยถูกหยิบยกมาจากอัล
With a resigned sigh,
แบร์กามูนะครับอัลแบร์คามูสนะครับ
he squares his shoulders for another ascent.
ที่พูด ถึงโอ้น่ารักจัง
Oh, no.
อัลแบร์กามูสนะครับที่พูดถึงอธิบาย
There goes his hat,
เรื่องของ absurdity นะครับหรือว่า
tumbling down just like that boulder.
ความไร้สาระ เขา มองว่า
Sisyphus really doesn't need that extra challenge.
เนี่ยโอ้โหการที่มนุษย์จะต้องทำอะไรอย่างไร้จุดหมายแล้วก็ไม่มีเป้าหมายเนี่ยช่างเป็นการทำอะไรที่ไร้สาระจริงๆแล้วเราจะทำเป็นไปทำไมเนาะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันหลังจาก จบ simulation นี้แล้วกันนะครับ โอเคปลดล็อกที่สองนะครับ over again เดี๋ยวผมขอแอบดูอันที่สามนิดนึงนะ โอเคครับผมว่าเราคงไม่ต้องเล่นกันจบก็ได้เนาะอ่ะแต่ว่าอยากจะเห็นหมวกจังเลยโอ้กรครับผมกร สงสัยน่าจะขึ้นไปเป่ายิงฉุบข้างบนเนาะ <laughs> อีกสักครั้งครับ อีกสักครั้งแล้วกันก่อนที่เราจะออกไปพูดคุยกันนะครับ ถึงปรัชญาว่า เอ๊ะ ปรัชญา นี้มันบอกอะไร
Once again,
เรา หรือมันทำให้เห็นอะไรนะครับ
the boulder betrays Sisyphus' efforts, rolling down the slope to its starting point. Undeterred,
โอเค
Sisyphus returns again with the hat knocking. Sisyphus has enough on his plate without you adding a breeze to his scalp.
ไปเรา ออกไปพูดคุยกันถึงปรัชญาอัน
Let's try to keep the accessories in place next round,
นี้เพิ่มเติมกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับ
okay?
อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Sisyphus เนี่ยเป็นตัวแทนที่นักปรัชญาอัลแบร์กามูสนะครับเคยหยิบยกมานะครับพูดถึงความไร้สาระนะครับซึ่งความไร้สาระของในมุมมองของกามูสก่อนละกันนะครับก็คือการขัดแย้งระหว่างความปรารถนาของเราที่จะค้นหาความหมายในชีวิตกับความเงียบที่โหเราเราไม่อยากจะทำอะไรเลยอาจจะเป็นความขี้เกียจก็ได้นะแต่เป็นการเงียบที่แบบโอ้เราไม่รู้จะทำอะไรเลยซึ่ง Sisyphus เนี่ยเป็นตัวแทนของการต่อสู้โดยตลอดกาลนะครับเป็นวัฏจักรที่วนเวียนไปไม่มีวันจบไม่มีความหวังที่จะสำเร็จเลยแล้วก็เป็นตัวแทนของการต่อสู้กับความไร้สาระนี้นั่นเองซึ่งในจุดนี้นะครับกามูสก็ยังเสนออีกว่าเรื่องราวของซิซีฟิสเนี่ยไม่ได้จบลงด้วยความสิ้นหวังนะครับแต่ตรงกันข้ามเนี่ยซิซีฟิสเนี่ยพบความหมายในการต่อสู้นั้นในขณะที่ซิซีฟัสกำลังให้กับลงเขาเนี่ยเขารู้ว่างานของเขานั้นไร้ประโยชน์เขายังมีสติรับรู้ถึงสภาพของเขานะครับแล้วก็ยอมรับมันกามูสเลยสรุปว่าเราต้องจินตนาการว่าซิซีฟิสเนี่ยมีความสุขเพราะซิซีฟิสยอมรับชะตากรรมของเขาและโหยหาในความหมายในกระบวนการดันหินมากกว่าที่จะคาดหวังให้หินเนี่ยถึงยอดเขาจริงๆมันก็ถูกต้องนะครับหรืออย่างที่ Hypatia พูดเมื่อกี้นะครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่การดันก้อนหินสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่น้ำหนักของก้อนหินแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือการที่เรามองออกหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากการทำสิ่งนี้ซิซิฟิสอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันได้กล้ามนะฉันได้ความแข็งแกร่งของพละกำลังกล้ามเนื้อฉันได้การที่คน look up to เนอะมองเป็นตัวอย่างของการไม่ย่อท้อเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเรื่องของซิซิฟิสเนี่ยสอนอะไรเราหลายอย่างมากนะครับทีนี้เมื่อจบ stage นี้ครับมาทบทวนกันนิดนึงดีกว่าว่าซิซิฟิสสอนอะไรเราในมุมของตัวเราเองนะครับที่ต้องออกไปเผชิญโลกทุกวันนี้ซิซิฟิสนะครับสอนให้เราย้ำเตือนว่าชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่การมุ่งไปถึงจุดหมายแต่เป็นเรื่องราวของการเดินทางการต่อสู้ความพยายามและความมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากเป็นสิ่งต่างๆที่เรียกได้ว่าเป็นตัวกำหนดตัวเราเลยก็ว่าได้ในชีวิตของเราเองนะครับอาจจะมีหลายครั้งนะครับที่เราพบกับความท้าทายที่ยากที่จะเอาชนะสักเหลือเกินแต่แทนที่เราจะปล่อยความท้าทายเหล่านั้นเอาชนะเราเราสามารถเลือกที่จะหาวัตถุประสงค์ที่เป็นความหมายที่เราอยากจะทำมันจริงๆโดยยอมรับภาระหน้าที่ที่เราอาจจะต้องฝ่าฟันมันไปไม่ว่าจะทำซ้ำทำซากแค่ไหนก็ตามเราจะพบความสมหวังและบางและบางทีนะครับอาจจะถึงขั้นมีความสุขเลยก็ได้เหมือนที่กามูสจินตนาการถึงซิซิฟิสนั่นเอง แล้วหินของคุณผู้ฟังล่ะครับคืออะไรครับอะไรคือสิ่งที่คุณผู้ฟังจะต้องทำแล้วทำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีวันจบแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากกระบวนการดันหินของคุณผู้ฟังกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเรานิดนึงนะครับเราจะได้มาดูกันว่าอะไรล่ะ อะไรคือสิ่งที่น่าสนใจ และอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับรายการ Thought Experiment Simulator รายการที่เราจะนำเอาเกมนี่แหละมาถอดบทเรียนกันแล้วก็ก็จะเจอกันทุกอาทิตย์ อย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้าไปฟัง Philosophy Unveiled กันได้แล้วก็อย่าลืมรายการวันศุกร์ด้วยนะครับกับเขาเล่าว่าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแค่นี้ครับขอบคุณครับ